สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดอบรมครั้งนี้นะครับก็เพื่อให้ทุกท่านได้รับทราบแนวโน้มของการติดเชื้อพยาธิลำไส้ทั่วโลกในปัจจุบันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็ได้ทราบวิธีมาตรฐานในการเก็บตัวอย่างสิ่งส่งตรวจนะครับ ได้รับความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับพยาธิลำไส้ทั้งเชื้อพยาธิโปรโตซัวและปรสิตหนอนพยาธิที่พบในผู้ป่วยทั่วไป และผู้ป่วยที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง ทราบถึงวิธีการตรวจวินิจฉัยทั้งวิธีปกติวิธีพิเศษเพื่อการตรวจหาพยาธิลำไส้ต่างๆในห้องปฏิบัติการ แล้วก็วิธีใหม่ๆเช่นวิธีทางอนุชีววิทยา นอกจากนั้นยังมีการแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ทางด้านการตรวจหาพยาธิลำไส้ที่มีความสำคัญทางการแพทย์ นะครับระหว่างผู้เข้ารับการอบรมร่วมกันกับทั้งวิทยากรและก็ผู้เข้ารับการอบรมนะครับแล้วก็สร้างความร่วมมือกันในอนาคตแล้วก็สุดท้ายได้ฝึกปฏิบัติจนทำให้เกิดความมั่นใจนะครับในการวินิจฉัยการติดเชื้อพยาธิที่พบบ่อยๆในลำไส้ของประเทศไทยครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยอบรมนะครับขอเรียนเชิญนะครับผมมั่นใจว่าทุกท่านจะได้รับการทบทวนฝึกปฏิบัติจนท่านมีความมั่นใจแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการตรวจหา พยาธิลำไส้ครับ
การอบรมเชิงปฏิบัติการเกี่ยวกับการตรวจวินิจฉัยเชื้อปรสิตที่ก่อโรคและฉวยโอกาสในครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากแก่บุคลากรที่ทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการตรวจวินิจฉัยในห้องปฏิบัติการ เช่นตามโรงพยาบาลสาธารณสุขต่างๆนะคะ รวมทั้ง อาจารย์นะคะหรือว่าแพทย์นะคะที่เกี่ยวข้องกับการรักษาการติดเชื้อปรสิตนะคะ ซึ่งนี่มีประโยชน์อย่างมากเพราะว่าการตรวจวินิจฉัยเนี่ยเป็นพื้นฐานนะคะในการรักษาผู้ป่วยถ้าเราสามารถตรวจวินิจฉัยได้ถูกต้องแม่นยำนะคะ ก็จะทำให้แพทย์เนี่ยสามารถรักษาผู้ป่วยได้ตรงนะคะตาม ชนิดของเชื้อนะคะที่ผู้ป่วยมีอยู่ ซึ่งจะมีประโยชน์อย่างมากนะคะ ซึ่งการจัดอบรมนะคะ ซึ่งทางคณะเวชศาสตร์เขตร้อนเนี่ยจะได้จัดนะคะทุกปีนะคะปีละ1ครั้ง เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนนะคะบุคลากร ที่เกี่ยวข้องในเกี่ยวกับการตรวจวินิจฉัยนะคะ ที่สนใจนะคะที่จะเข้ามาฝึกอบรมกับเราเนี่ยก็ขอเชิญชวนนะคะ ทุกคนนะสามารถสมัครมาได้นะคะ ปกติเราจะทำ ต้นปีนะคะในแต่ละปีประมาณเดือนมีนานี้แหละค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะสำหรับโครงการการอบรมนะคะพยาธิลำไส้การตรวจวินิจฉัยนะคะ จะมีประโยชน์สำหรับบุคลากรทางการแพทย์ที่ทำการตรวจวินิจฉัยเชื้อ ในห้องปฏิบัติการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจหาเชื้อพยาธิโปรโตซัว เชื้อหนอนพยาธินะคะ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยมีความชำนาญและมีความมั่นใจมากขึ้นในการตรวจวินิจฉัยนะคะ
ค่ะจากประสบการณ์ของเรานะคะที่สั่งสมมา 20 กว่าปีนะคะ เชื่อมั่นได้เลยค่ะว่าถ้ามาอบรมกับเรานะคะ จะได้ความรู้อย่างเบ็ดเสร็จครบถ้วนนะคะ แล้วก็เราก็ยังคงเป็น original นะคะ แล้วก็ยังเป็น still the best อยู่นะคะ เชิญทุกคนมาอบรมด้วยกันกับภาควิชาพยาธิโปรโตซัวที่คณะเวชศาสตร์เขตร้อน มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ความเชี่ยวชาญและการฝึกฝนอยู่เป็นประจำจำเป็นมากสำหรับบุคลากรทางการแพทย์นะคะ ในการดูแลผู้ป่วยและคนไข้ นะคะ การอบรมนี้นะคะเป็นการฝึกความเชี่ยวชาญด้านการตรวจวินิจฉัยโรคพยาธิในลำไส้ อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ นักเทคนิคการแพทย์หรือบุคลากรที่ทำงานในห้องปฏิบัติการ มาฝึกอบรมนะคะ ในการอัปเดตข้อมูลอย่างสม่ำเสมอนะคะ เพื่อให้การดูแลรักษาผู้ป่วยคนไข้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ก็อยากจะมาอัปเดตเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับโรคติดเชื้อของหนอนพยาธิแล้วก็โปรโตซัวในลำไส้อะครับเพราะว่าจะได้นำความรู้นี้กลับไปสอนนักศึกษาอีกทีหนึ่ง บรรยากาศที่นี่ครับก็ดูคุ้นเคยเนาะนะครับแล้วก็มีความเป็นกันเองก็เรียนรู้สนุกครับอาจารย์ทุกท่านน่ารักครับผม
ค่ะเพราะว่าอยากอัปเดตความรู้ใหม่ๆค่ะพอนึกถึงเรื่อง parasite ก็ต้องนึกถึงที่โรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อนนะคะก็เลยเลือกมาอบรมที่นี่ค่ะ ค่ะ อาจารย์สอนเป็นกันเองบรรยากาศสนุกอะค่ะแล้วก็พี่ๆให้คำแนะนำดีค่ะ
ก็เพราะว่าเราอะครับเล็งเห็นว่าจะได้รับความรู้เนี่ยครับจะได้นำกลับไปพัฒนา แล้วก็มีการ แจ้งเตือนภัยให้กับประชาชนนะครับ ได้รู้ว่าการติดโรคพยาธิเนี่ยครับมันมีความสำคัญอย่างไรครับบรรยากาศการเรียนการสอนครับของอาจารย์ทุกท่านนะครับให้ความรู้ถ่ายทอดที่ดีแล้วก็เป็นกันเองน่ารักมากๆครับครับก็ขอเชิญชวนนะครับให้มาอบรมกับทาง คณะ เวชศาสตร์เขตร้อนนะครับของมหิดลนะครับ ซึ่งที่เนี่ยครับเป็นการให้ความรู้ ที่ดีมากๆครับ แล้วก็อาจารย์เป็นกันเองครับ